น้ำพริกเผา หอมเจียวโรย โรยนี่พี่น้อง นี่ๆๆ โอ้ หยดบ่ล่ะ นี่ๆๆ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกับพ่อบ้านอีกแล้ว มื้อนี้พ่อบ้านสิพามากินนี่ หอยนางรมพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดมาเลยนี่ มา บัดนี้เฮามาลงมือกินได้เลย บ่ได้เคยกินแบบหลายแบบนี้จักเทื่อเนาะ มื้อนี้สิลองกินเบิ่งนี่ มันสิเป็นโตแบบนี้ อันนี้น้ำจิ้มเนาะ เขาเจ้าให้มา จิ้มน้ำจิ้ม ใส่น้ำพริกเผาจักหน่อย ทาน้ำพริกเผา โรย โรยอันหอมเจียวเนาะ นี่ โอ้ หวานพี่น้อง กินกับยอดกระถินเนาะ สมพอเขากินแซ่บ เนาะ กินน้ำจิ้ม ใส่น้ำพริกเผา อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อพี่น้อง ใส่มือหยวมโลดได้ จึงแซ่บเนาะ นี่ แซ่บ แซ่บ จิ้มน้ำจิ้ม ใส่น้ำพริกเผา สวบพี่น้อง สวบพี่น้อง สวบ มันผักหอมเปรย์เนาะ กินพี่น้อง แซ่บขนาด อ๋อ ติ นี่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง น้ำพริกเผา หอมเจียว โรย โรย นี่พี่น้อง นี่ๆๆ โอ้ หยดบ่ล่ะ นี่ๆๆ น้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ ผักแพวก็กินได้ ว้าย ลืมละ โอ้ย หิวแฮงโพดแล้ว ลืมฮอดสิใส่อัน <laughs> เนี่ย หอมเจียว รู้ พี่น้องรู้ โรย คันอยากนัวอีกก็จุ่มน้ำจิ้มอีกก็ได้พี่น้อง ซดทีละสามโตก็ได้ หอมเจียวโรยพี่น้อง คำใหญ่ๆ โลด บ่ได้เคยกินหลายปานนี้จักเทื่อเนาะ แซ่บขนาด นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคักขนาด ครั้งแรกเด้อนี่ที่ได้กินหลายแบบนี้ โรยหอมเจียว คำสุดท้ายแล้วบัดนี้ คำสุดท้ายนะ มันเบิดโลด เนาะ น้ำจิ้มมันก่อน เหลือน้ำจิ้มมัน จิ้มเป็นนัว เบิดพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มากินหอยนางรมให้เบิ่งเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านแหน่เด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงส่ำนี้ สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย